สวัสดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินที่มีระบบสาธารณูปโภคพร้อมมากค่ะ ดินเราถมไว้ให้เรียบร้อยนะคะนี่คือแปลง P4 นะคะ140 ตารางวานะคะ บ้านสวนคลอง 14 องครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะกมที่ 35 นะคะ ตรงนี้จะเป็นอยู่แปลงด้านนอกรอบนอกของบ้านสวนคลอง 14 ของเรานะคะ บ้านสวนคลอง 14 ของเรานะคะ จะมีพื้นที่ส่วนกลางพื้นที่สาธารณะนะคะ วงเวียนสาธารณะนะคะ ประมาณ 22 ไร่นะคะ ที่จะให้ทุกท่านได้ใช้ร่วมกันนะคะ แต่แปลงนี้จะออกมารอบนอกนะคะ เป็นแปลง P4 นะคะ 140 ตารางวา ตารางวาละ 6,500 นะคะ แปลงนี้ 910,000 บาทถ้วนนะคะ ไฟฟ้าพร้อมค่ะ น้ำประปาพร้อมค่ะ ถนนนะคะ หินคลุกอย่างดีค่ะ มีเพื่อนบ้านเรียบร้อยนะคะเป็นบอกว่ามีเพื่อนบ้านเรียบร้อยนะคะ พร้อมมากค่ะ ดินเราถมไว้ให้เรียบร้อยค่ะเนี่ย ความสวยงามของที่ดินแปลงนี้ค่ะ สงบร่มรื่นมีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ห่างจากบ้านสวนคลอง 14 ของเราเข้ามายังที่นี่ก็ประมาณ 3-4 กิโลนะคะ ขับมาตรงนี้แปลงนี้เนี่ยจะอยู่ด้านรอบนอกของบ้านสวนคลอง 14 ของเรานะคะ บ้านสวนคลอง 14 ของเรานะคะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียงแค่ 2 กิโลค่ะ อยู่ใกล้อะไรบ้างก็อยู่ใกล้ร้านบิทเทิลสวีทนะคะ ร้านคาเฟ่ชื่อดังนะคะกมที่ 35 นะคะ พอเจอบิทเทิลสวีทเลี้ยวเข้ามา 2 กิโลจะถึงยังบ้านสวนคลอง 14 นะคะ แล้วก็ขับจากบ้านสวนคลอง 14 มายังที่ดินแปลงนี้ค่ะ ประมาณ 3-4 กิโลนะคะ อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซานะคะ อยู่ใกล้กับตลาดต้นไม้ไก่คู่ อยู่ใกล้กับตลาดไม้ดอกไม้ประดับคลอง 15 มองเธอคาเฟ่แอนด์ฟาร์มคลองดูคลองคาเฟ่แอนด์ฟาร์มคาสกาต้ากอล์ฟคลับนะคะ อยู่ใกล้ ปั๊มเชลปั๊มปตทโรงเรียนบ้านคลองใหญ่นะคะ เห็นไหมคะว่าเขาจะอยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกอนาคตนะคะ ตรงบ้านสวนคลองสีราค่ะเราจะทำเป็นจุดเช็คอิน เพื่อเป็นจุดเช็คอิน ไปยังแหล่งท่องเที่ยวยังจังหวัดนครนายกค่ะ ท่านสามารถที่จะเดินทางไปจังหวัดนครนายกแล้วก็อยู่ใกล้กับศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะคะ อยู่ใกล้กับมสวนะคะ ตรงนี้ค่ะ ท่านจะอยู่ใกล้การศึกษาอยู่ใกล้ที่แบบว่าเวลาท่านเจ็บป่วยเจ็บไข้นะคะ ท่านก็สามารถไปเข้าโรงพยาบาลที่ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพได้นะคะ เหมาะที่จะทำบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ หรือบ้านแนวสวนเกษตรนะคะ หรือท่านจะซื้อไว้เก็งกำไรก็ได้ค่ะ ซื้อไว้เป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานท่านก็ได้นะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้สงบร่มรื่นมีความธรรมชาตินะคะสำหรับใครที่อยากจะมีชีวิตวัยเกษียณนะคะ อยากมาอยู่เงียบๆสงบนะคะ เพื่อรอดปลอดจากโควิดนะคะ ตรงนี้จะตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เพราะกรุงเทพท่านก็รู้อยู่แล้วนะแออัดชุมชนแออัดฝุ่นควันเยอะโควิดเยอะคนอยู่เยอะนะคะ เราต้องเตรียมตัวใครเกษียณเราต้องมาหาอากาศปลอดโปร่งโล่งสบายนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่เป็นโรคนะคะ เราจะได้ไม่เป็นโรคนะคะ ตรงนี้ค่ะ ซื้อสดโฉนดพร้อมโอนนะคะ ซื้อผ่อนผ่อนกันยาวไปเลยค่ะ 3-5 ปีค่ะ ผ่อนกับเจ้าของที่ดินโดยตรงเลยนะคะ เมื่อท่านซื้อที่ดินกับเราวางเงินดาวน์ โปรโมชั่นเดือนนี้ค่ะวางเงินดาวน์เพียงแค่ 30,000 บาทนะคะ และทำสัญญาเรียบร้อยนะคะ ท่านก็จะได้รับคูปองนะคะ น้ำมันเติมน้ำมัน 1,000 บาทจากเราทันทีเลยนะคะเปิ้ลบอกเลยค่ะ แปลงนี้ตอบโจทย์มากเลยค่ะ บ้านแนวสวนเกษตรค่ะ สงบร่มรื่นนะคะ รีบนะคะ รีบทักมาหาเปิ้ลเลยค่ะ เพจขายที่ดินนะคะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินค่ะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ 0954018698 และเปิ้ลจะมาอัปเดตในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ